สวัสดี วันนี้พามาชมต้น อะไรอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะนะคะ นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ตะลิงปิงค่ะนะคะ ทางใต้เรียกตะลิงปิงนะคะ ภาคอื่นไม่รู้เรียกอะไรนะคะ นี่ค่ะกำลังลูกโตเนาะกำลังออกดอกเต็มหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ออกตั้งแต่โคนต้นเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ โคนต้นนะคะ ลูกยังเล็กอยู่นะคะ โคนต้นเนาะเป็นหลายรุ่นแล้วนะคะ นี่ลูกนี้ก็โตแล้วนะคะ บางรุ่นก็โตแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ต้นตะลิงปิงนะคะ นะคะ ทางใต้เรียกตะลิงปิงนะจ๊ะ ภาคอื่นแม่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ นะคะ นะคะ เป็นรอบต้นเลยค่ะนะคะนี่ค่ะ นะคะ ตั้งแต่โคนเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะ เยอะมากนะคะ เริ่มออกแล้วนะคะตะลิงปิงนะคะ ก็เอาไว้แกงส้มได้นะคะ เอาไว้แกงส้มได้นะคะ แล้วก็ยำได้ค่ะ แกงส้มใส่ปลานะคะ แกงเทโพก็ได้นะคะ มันจะออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะตะลิงปิงเนาะ บางคนก็จิ้มเกลือจ้านะคะ จิ้มเกลือได้นะคะนี่ค่ะนะคะ เป็นหลายรุ่นนะคะตะลิงปิงนะคะ นู่นนะคะ เป็นทั้งต้นเลยค่ะนะคะ นู่นค่ะ ต้นสูงแค่ไหนก็เป็นทุกกิ่งเลยนะคะนี่ค่ะนะคะ นะคะ ก็ได้เมนูอีกแล้วนะคะ แกงส้มใส่ตะลิงปิงใส่ตะลิงปิงนะคะ แกงส้มปลานะคะ อร่อยมากนะคะ มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ตอนนี้ก็เก็บได้บางลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะนะคะ เก็บได้นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ กิ่งนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ กิ่งนี้นะ ดูดิคะ เป็นนู่นนะคะ ไปถึงยอดเลยค่ะนะคะ เป็นเยอะมากนะคะ ถึงยอดเลยนะคะ เอาไปยำก็ได้นะคะ เพื่อนๆ อร่อยเหมือนกันนะคะ ยำนะคะ ยำก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ตะลิงปิงนะคะเนาะก็ยำได้ แกงส้มได้ แกงเทโพได้นะคะ แล้วก็เขาจะเอามาต้มใส่กะทิก็ได้นะคะ บางคนก็ต้มใส่กะทินะคะ เหมือนแกงเทโพอะค่ะนะคะ โอเคนะจ๊ะ ก็เลยมา นำเสนออาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของทางภาคใต้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะนะคะ นะคะ ลูกก็เริ่มเนาะเริ่มเก็บได้แล้วนะ บางลูกนะ เนาะก็ได้กินแล้วแหละนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ